เออ ค่อยๆใจเย็นๆนั่นแหละ โอเค จะสบายไปปะวะ จะสบายไปปะวะ นอนเล่นเฉยเอง หยุดปุ๊บหันหน้า โอเค นี่แบตเตอรี่ใกล้หมด เดี๋ยวเขาเข้าโหมดเอง หนูก็ปล่อยเขา อันนี้เขาดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอย่างนี้คือเข้าโหมดบินกลับมาจอดเอง เพราะว่า battery saver ทำงาน โอเคได้แล้ว เอามาได้เลยนกตัวเล็ก นี่นะครับ ตัวนี้มันรอตัว GPS นานนิดนึงนะครับ ต่างจากตัวใหญ่ เพราะตัวนี้ต้องให้ตัวลำดังนะครับ ถึงจะอนุญาตให้เราเล่น นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวเล็กแต่สู้ลมข้างนอกได้สบายนะครับ เพราะว่าเป็น3เซลล์นะครับ นี่ครับ ปล่อยปุ๊บเขาก็เบรกนะครับ นะครับ โอเค นี่นะครับ flip นะครับผม flip กลับ flip ต่อเนื่อง flip กลับ flip มาทางซ้าย flip ต่อเนื่อง flip ต่อเนื่อง เลี้ยงลงมานะครับ ลงเร็วลงช้าอยู่ที่มือเรานะครับผม แต่เขาก็จะมีค่าของเขาไว้นะครับ พอปล่อยปุ๊บมันก็จะหยุด นี่ครับ แล้วก็ควบคุมปกติเลย เป็นฮอเล็กที่นิ่งมากนะครับผม เนื่องจากว่านะครับ รอบของเขา3เซลล์นะครับ ก็รอบสูงนะครับผม ลมแรงนะครับ สังเกตที่หญ้านะครับ ตอนนี้ผมขวางลมอยู่นะครับ นะครับ กล่องก็พยายามกันนะครับ เพราะว่าของเราจอดในท่าหงายท้องนะครับผมนี่ครับ ก็นิ่งประมาณนี้เลยครับในคลิปนะครับ สามารถเล่นกับเขาได้หลากหลายนะครับผมลูกเล่นเขามีเยอะนะครับ flip ก็ flip ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวจะสั่งบินกลับมาจอดเองที่เดิมนะครับ ยกปุ๊บเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเขายกปุ๊บเราปล่อยเขาจะค้างแล้ว เราก็เล่นได้เลย นะครับ เนี่ย ครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง Return Home นะครับ ดีดสวิตช์นี้ลงมาที่ Home นะครับปึ๊ด ลำก็จะเข้าโหมด Return Home นะครับ เห็นไหมครับลำก็จะ มาหาตำแหน่งที่เราเสียบแบตเตอรี่ที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วค่อยลงจอดนะครับ ก็มาแล้วเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ควบคุมอะไรนะครับ เล่นง่ายมากครับ ใครๆก็เล่นได้นะครับ เด็กๆก็เล่นได้สบายเลยครับผม ผู้ใหญ่ก็เล่นมันครับ คนแก่ก็ไหวนะครับผม ผู้สูงอายุเนี่ยสบายเลยนะครับ ก็วัยเกษียณนะครับ ไม่มีอะไรทำก็เล่นเฮลิคอปเตอร์เพลินๆ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ข้อดีของเขาคือมันเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่ที่เล่นที่น้อยนะครับผม แต่ถ้าเป็นเครื่องบินบังคับบางทีเราต้องมีรันเวย์นิดนึงนะครับผม แต่ความมันก็ต่างกันนะครับ มีข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบนะครับ ผมก็ชอบทุกแบบนะครับผมสำหรับสาย RC นะครับ นี่ครับ มีลมมานะครับเขาก็จะค่อยๆหน่อยนะครับ พอลงมาเสร็จปุ๊บลมตบเขาก็ต้องกันก่อนนะครับ อาจจะช้านิดนึง ถ้ามีลมแรง อย่างวันนี้มันเป็นวันที่มีลมนะครับ นี่ครับ เราไม่ได้ควบคุม วางรีโมท กินขนมกินน้ำอะไรได้เลยนะครับ เขาลงจอดเขาดับเอง รอนิดนึงนะครับ ตอนดับ ต้องใช้เวลา ตอนดับต้องรอหน่อยนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนสั่งดับเขาจะใช้เวลานานนิดนึง ไม่เหมือนกับตัว FW450 แต่ถ้าเราไม่รอนะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย ถ้าเขาลงมาถึงพื้นแล้วเราเห็นว่ามันปลอดภัยแล้วเราดันสวิตช์ stop เลยครับ ตัวใบพัดก็จะหยุดเองอัตโนมัติเลย โอเคครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ FW 200นะครับของ Flywheel นะครับ ตอนนี้ต้องยกให้เขานะครับสำหรับ กล่องเฮลิคอปเตอร์ที่มี GPS นะครับผมนี่นะครับ ใครๆก็เล่นได้ ใครๆก็บินได้ทุกเพศทุกวัย มาเล่น RC กันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ นั่นแหละ โอเค เดินทางเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนที่พ่อสอนลูก หยุดแล้วหันหน้ามา เดินทางมาใกล้ๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆนั่นแหละ โอเค จะสบายไปปะวะ นอนเล่นเชียเอง เดินหน้าไปลูก ไม่ต้องเตี้ยมาก เอาพอประมาณ นั่นแหละ ปึ๊บ หัน เดินหน้า หัน เดินหน้า หางตรงๆหน่อยลูก อันนั้นมันจะทะแยงทะแยงแล้ว หยุด หัน ประมาณนั้นแหละ นี่นะครับ เด็กๆเล่นได้นะครับ ลูกผมไม่เคยเล่นเฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้ นั่นแหละลูก ปลอดภัยเพราะมี GPS นะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่ใกล้หมดก็เข้าโหมดเองนะครับผม นั่นแหละครับ ค่อยๆฝึกเดินทางไปเป็นสี่เหลี่ยมก่อน หยุดปุ๊บหันหน้า โอเค นี่แบตเตอรี่ใกล้หมด เดี๋ยวเขาเข้าโหมดเอง หนูก็ปล่อยเขา อันนี้เขาดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอย่างนี้คือเข้าโหมดบินกลับมาจอดเอง เพราะว่า battery saver ทำงาน แล้วเดี๋ยวเขาจอดเอง หนูก็ไม่ต้องทำอะไร วางรีโมทไว้ได้เลย เดี๋ยวเขาจะมาจุดที่เสียบแบตเตอรี่แล้วลงจอดเอง โอเคนะครับ
โอ้ยทำไมมันสูงอะพ่อ
เขาต้องขึ้นไปที่ความสูงที่กำหนดก่อน เล่นง่ายนะครับ เด็กๆก็เล่นได้ เด็กๆที่ไม่เคยเล่นฮอเลยนะครับ ก็เล่นได้ เพราะว่าเราปล่อยมือครับ เขาก็จะยกตัวเองอยู่ที่ตำแหน่งเดิมความสูงเดิม ก็จะปลอดภัยมาก ฝึกเล่นอันนี้คือแบบฝึกเล่นพื้นฐานนะครับ ฝึกการให้รู้จักการควบคุมพื้นฐาน อันนี้เราหันหางขวางลมลูกลมมันแรง หางมันก็เลยจะกันลม หางก็จะโบกโบกนิดนึง ตอนไม่มีลมมันก็จะนิ่งเห็นปะแต่พอมีลมปุ๊บหางก็จะกันหน่อย เห็นไหมแล้วดังปิ๊บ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 คือเข้าโหมด battery saver นะครับ ลงจอดเอง ดับเครื่องเอง แล้วเดี๋ยวก็ดับเอง ต้องรอแป๊บหนึ่ง ตัวเล็กจะไม่เหมือนตัวใหญ่นะครับ FW 200 จะดับช้ากว่า ดับแล้ว
แล้วทำไมจะต้องถือกระบอกไปด้วยเล่าโฟกัส
ไปโฟกัสไปเอาลำให้พ่อด้วย
บอกเก็บก่อน
ไปเอาลำให้พ่อลูกโอเค หยุดแล้วไปได้ หยิบมาเลย มันดับแล้ว
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ